ผมหยิบปืนออกมาเช็คเลยครับ
ไปเดี๋ยวเราค่อยมาตอบนะ
ไม่มีอะไรเฮ้ยมันยิงเฉียดหัว
ไปไปไปเถอะ
จะเอาที่ไหนวะ
พร้อมมากๆเดเซิร์ต
มึงยิงกูตายกูก็ไม่เสียใจอ่ะบอกเลย
เออ
ไป
นายพรานนำเลย
ไปพี่
ใครทำอะไรวะพี่
ผมสีแตก
ตรงไหนอะหินอันนั้นอะอยู่ตรงไหนใกล้ๆบ้านเลยปะ
เนี่ยมองไปทิศทิศ
เอส ดับเบิลยู
เรา
ดับเบิลยูใช่ไหม
เรามองไปทิศทิศเอสเนี่ยเราเจอเลย
อ่า โอเค
อะไรอะพี่เกิดอะไรขึ้น
หน้ามืดตามมัว
คนคนคน
กำลังสร้างเก้าอี้
แยกกัน
ถึงก่อนได้ยิงก่อนนะ
ถึงก่อนยิงก่อนเลย
ถึงก่อนยิงก่อน
มันยิงก่อน
ไม่มันละยิงก่อนเลย
<laughs>
เอาไปเปิดจุดหนึ่งคนหนึ่ง
อ่า
ไอ้เหี้ยเล่นลิ้น
ล่อตีนมึงไง
มันยังอยู่ใช่ไหมมันยังอยู่ใช่ไหม
อยู่พี่อยู่อยู่
ข้างหน้านี
ถ้ามันทิ้งจุดบ้อกนะกำลังเข้าหลัง
อยู่
อันนี้เสียงปืน
เฮ้ยได้ยินเสียงปืนยังได้ยินเสียงปืนนะ
ได้ยินได้ยินแต่ไกลอยู่
มันอยู่ในมันอยู่ในป่านี่แหละมันอยู่ในป่าทิศทิศทิศ
ปล่อย
W เนี่ยแหละ โอ้กูมีปืนสั้นอาจารย์นี่มีปืนอะไรอ่ะ
มันสั้นเหมือนกันเดเซิร์ต
อ่ะไป
ทั้งคู่เลยว่ะ
ไปยืนชิดชิดกำแพงชิดกำแพงฟาวเดชั่นล้างไว้ก่อนก็ได้น่าจะปลอดภัยอยู่
ยิงผมมันยิงผมมันยิงผม
ต้นทรีว่ะ
นี่ นี่นี่ผีอันนี้ผีอันนี้ผี
อย่าให้พี่เห็นนะ
แม่งไหนพี่กิมระวังนะพี่
อ่าได้ยินละ
โอ้ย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 มันยิงพี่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 
นั่นแหละ
แล้วซ้ายแป๊บนึง
มึงมึงยืนรอบไปพวกกูจะฟังเสียง
อันนึง อันนึงเจ็บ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 
หน้ามืดตามัวมากตอนนี้ผมเหมือนจะไม่ไหวแล้ว
เจ็บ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 มาก
ต้องเข้าป่าดี ต้องหลังวันเนี้ย
ได้มาวิ่งกลับไปกำแพงวิ่งกลับไปกำแพงวิ่งกลับไปกำแพงใหญ่
คือมันน่าจะใช้ hunter พี่เพราะว่ามัน โอ้ย
นั่นไงได้ยินเสียงอยู่
นิ่งเลย
ฝั่งเอสอ่ะ
นิ่งเลย
ใช่ใช่ S S เฮ้ย
เองโดนใครยิง
ไปรับเด็ก
เบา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 ดี
เองโดนใครยิงอ่ะ
ไม่แน่นะไม่แน่อาจจะมาเลท หรือเปล่า
เอ้า
จะมันเปลี่ยนมันยิงไม่เปลี่ยนจุดเลย
มึงตั้งมึงตั้งสติอะไรกูถามว่ามึงโดนใครยิง
นี่นี่อยู่หน้าผมอยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
อ่า เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันหายไปแล้วอ่ะ
แตกแตกแตกคิดคิดแตกคิดแตกคิดแตก
ตายแตกแตกแตก
ตายแล้วตายแล้ว
ของเก็บของเก็บของเข้าบ้าน
ตายซะไอเวน
เก็บของให้ของผมคุมให้เก็บของผมคุมให้
มันเอาปืนอะไรยิงพี่
มาคืนอะไรพี่
รูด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 
เอาไป
ไปไปมุบมุบมุบหมดหมดหมด
ขอเก็บคะแนนก่อน
อ่านั้นดีถอยดีถอยไม่เจอรถใช่ไหมดี
ยังยังยังแถวนี้ไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง
โหพี่ก็ยังไม่แห้งเลย
ของไม่เยอะของไม่เยอะมันเอามาพอยิง
ไอ้ไปเดินดูไปเดินดูแถวน้ำไป
ผมมีปืนเพราะผมผมไม่ไม่ไม่เสียอะไรอยู่แล้วดูเจอมันก็ยิง
เออเออเดินดู
พี่กำลังวิ่งกลับได้นะ
กลับเลยครับกลับเลยครับ มึงเจอบอลเต็ดพวกกูเข้าไปให้ยิงลูกโค้งๆเมื่อกี้เนี่ย
สะบัดมือด้วยฮะ
เออบัดมือเลยครับลูกโค้งๆเลย
เอาไว้
เอาใครอยู่บ้านอย่าลืม night vision นะ
อ่า
เตรียมไว้ก็ดี
พี่ชายฝากเอาแบตโทรศัพท์มาให้น้องชายสักอันหนึ่งแล้วกัน
ได้ได้พี่เดี๋ยวถือไว้ให้แบต night vision ติดรถไปสักสิบก้อน
โอ้โห
พร้อม
พี่ต้องให้สไนเคลียร์หลังคาก่อนนะถ้าวิ่งเข้ามาจริง
เฮ้ยหลังคาตัวหนึ่งน้องชายพี่เห็นแล้วหลังคา cabin cabin บน
ยิงได้ชัวร์ไหมล่ะยิงได้ชัวร์
ตัวไม่ตัวมันมันมันกบมันเอาหัวสอยเข้าไปแล้ว
มันไม่มีตัวไหนกล้าวิ่งออกมั่วออกมาแล้วเนี่ยพี่ตอนนี้
นี่พี่เห็นด้วย
เจอรถละเจอรถละ
หน้าที่ประตูกลางหน้าที่ประตูกลางสองคนอ่ะเอาเป็นกายแบบ
จอ
นะ
ตรงนี้เลยปะ
ยัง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 เดี๋ยวไปเจอบ้านล้าง
อย่าเพิ่งเผยจุดฝั่งนี้นะเราวิ่งอ้อมก่อนนะ
ผมไม่รู้ว่าป่าข้าวโพดอะ
ถ้าถมไป ถ้าถมไปฝั่งนี้หมดก็จะแย่เอา
ฝั่งป่าข้าวโพดอะผมไม่รู้ว่ามันมีไหมเพราะตอนแรกมันมีตัวออก
กิติ กิติขอผ้าหน่อยกิติ
พี่เอาขอครับเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมันใส่พี่ยับเลยว่ะน้อง
พี่
ผ้าหน่อยเจ๊
โอ้โหให้ไปแล้วพี่อยู่กับพื้นนะพี่ เป็นม้วนนะพี่ เป็นม้วนนะพี่แล้วพี่เอาไปแกะเอา
อ๋อโอเคโอเค
มีใครต้องการผ้าไหมพี่
พี่พี่ยังไม่ได้
เชือกเชือกที่พื้นนี่ใครหยิบใครเอา
กูบักอะไร
หน้าจอฝุ่นว่า
แต่อาจจะแต่อาจจะได้แล้วนะเพราะว่าไอ้ขนาดไฟยังเติมฟืนได้เลย
ต้องลองดูกลับไปลองดู
ต้องลองดู
พร้อมมีใครพร้อมบ้าง
อ่าพี่นิวเข้าจุดก่อนเลยพี่ประตู
โอเคโอเค
ประตูขวาครับ
ขวาคือ W ใช่ป่ะ
อ่า
เอ้ย E ใช่ป่ะ E
E พี่คือเลยบ้านไปอีกทีครับ
พี่วิ่งอ้อม
ด้วย
พี่นิวพี่นิวอ้อมเนินใต้มานะพี่
อ้อมใต้ไปโอเค
นี่มันสงครามโลกชัดๆไอ้สัตว์เอ้ยมีแต่เตียงสนามไปหมดเลย
วิ่งชิดกำแพงเลยใช่ปะโอเค
อ่าไม่ไม่ครับวิชิดชิดป่าติดกำแพงอ่ะอยู่ในป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวประจำจุดก่อนแล้วเราค่อยโถมเข้าไป
แต่บ้านมันคือที่กำแพงเลยใช่ไหมบ้านมันอ่ะ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
มันอยู่ในแผ่นอะไรนะผมผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟได้อ่ะ
มันแผ่นแปด
ตรงอ่ะมาเห็นคนที่วิ่งมาจากไกลๆเลยอ่ะเพราะว่าบ้านมันทางวิ่งมันโล่งเราต้องวิ่งในป่าที่ชิดกำแพงมาแล้วก็รอเข้าทีเดียวรอเข้าจุดพร้อมกัน
เตียงเองใส่แล้ว
คนล็อก
เสร็จ
คนล็อกมันต้องเข้าเข้าจุดก่อน
โอเคพี่เห็นละพี่ล็อกได้ละ
โอเคพี่
เห็นเห็นหลังคาใช่ไหมพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงผมยังเข้าจุดไม่ได้
เห็นหลังคามันเดี๋ยวนะ
คือคือไม่เห็น
ไม่ไม่ต้องรอให้แบบคนล็อกเขาแบบล็อกได้แบบเห็นทุกอย่างหมด
อีกหน่อยอีกหน่อยขอคานเข้าไปอีกหน่อย
เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้พี่หวดไปโคบพี่พี่นิวก็ได้นะ
ให้พี่จัดการเลยไหมพี่เห็นเด่นๆเลย
ประตู cabin ประตู cabin เปิดอยู่
ไม่ยิงได้ยิงเลยเต้ย
โอเคพี่ตอนนี้เห็นแล้ว
เราเจอเจอเจอตัวมาแล้วเหรอ
อ่าพี่เห็นหัวมันอยู่
เห็นแล้ว
พี่เห็นหัวมันยิงได้ยิงปะ
เข้ากำลังเข้ากำลังเข้า
ยิงได้ยิงเลยพี่ยิงได้ยิงเลย
โอเคสามร้อย
มายืนมายืนมายืน
ไอ้เชี่ยหัวมันกระดิกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเห็นเหมือนมันเห็นเรานะเมื่อกี้
ใช่มันนอนอยู่บนบน tower มันนอนมันนอน
เราได้
พี่ล็อกได้แต่ tower ไม่ล็อกประตูไม่ได้นะ
ผมเจอแล้วพี่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องผมเจอแล้ว
มันหนีเข้าไปละผมยิงไม่โดนขอโทษที
เอายิงเหรอเมื่อกี้
บนหอคอยบนบนบ้านบนหอคอยยังมีคนอยู่ไหม
มีมี
มีมีมี
มันยังขยับไม่ได้เมฟต้องรอให้ยิง
มันนอน
เขาล่วงก่อน
มันแจ้งจุดไหนเดียวอยู่ตรงไหนของของบ้านอ่ะ
อยู่บนคาบินชั้นสอง
อันนี้คือพร้อมแล้วใช่ไหมเข้าจุดพร้อมที่จะชาร์จแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พร้อมพร้อม
พี่ผมผมยังไม่ถึง
ถ้ามันขึ้นหอแล้วยืนเมื่อไหร่ยิงได้เลยตอนเนี้ย
คนละยี่สิบนัด
มันยิงใคร
Barrett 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 มันเหรอ
มันยิงใคร
ยิงใครวะ
ยิงไม่โดนใครเลยนะ
ไม่เห็นกูแน่กูอยู่หลังต้นไม้
ต้นไม้แน่นๆเลยอ่ะแบบกูหลบมันมองไม่เห็นกูแน่นอนอ่ะ
กระสุนตกตรงดีเหรอ
ใช่ใช่ตกหน้าดีตกหน้าดี
หาต้นไม้อยู่ครับ
ลมแรง
ลมมันแรงด้วยนะดี
กูลองเช็คไงเพื่อนว่ามันเป็นต้นไม้บั๊กหรือเปล่า
อ่านนึกว่าแต่แต่ว่าไอ้เหี้ยกดกดเผลอไปกดไอ้สัตว์ป๊อกเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่กด
ที่สมัย
ไงอยากรู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่า
ผมซูมแล้วแรงลมผมมันไม่ไหลอะพี่มันเป็นไร
พี่ยิงโดนโดนโดนแต่ไม่ตายมันนอนไป
เรื่อยๆพี่เอาให้ตาย
โอเคโอเค
พี่กาย
ดักเลยดักหัวเลยเดี๋ยวมันยิงมันยิงมาแล้วมันมันเห็นคนวิ่งอ่ะ
เป็นผมเหรอ
กำแพงไปนะ
ผมโดนเพราะว่า
แตกไหมแตกแตกเลย
อยู่หลังยังอยู่หลังต้นไม้โดนยิงได้ไงวะ
บน tower ยังอยู่นะเห็นปืนมันโผล่มา
โดนตรงไหนอ่ะ
โดน
ข้างหลัง
พี่ต้องเปลี่ยนจุดว่ะแป๊บนึง
ไม่รู้ว่ะ
เมื่อกี้เหมือนมันพยายาม
ใช่ไหม
มันพยายามมองหาแต่ไม่เจอเดี๋ยวเปลี่ยนจุดก่อน
คนเพราะว่าอ่ะ
ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างครับตัวตัวที่มันอยู่ตัวที่มันออกขึ้นมาล็อกเนี่ย
เอ่อบน tower ครับบน tower มีบน tower เหล็กด้านหน้า
โดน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 ตายน็อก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 ตัวนึง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งอยู่มันยิงใครวะ
ยิงกูกูยิงกูยิงกู
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นจุดผมแล้วผมย้ายจุดก่อนไปละวิ่ง
พี่ พี่เมฆพี่เอากระสุน เอ เค ไว้ไหน
วันนี้รถ
พี่
ผมย้ายจุดก่อนนะมันเห็นจุดผมละ
พี่นิวขยับมาอีกได้นะ
ได้ได้โอเคโอเค
หอคอยฝั่งเรานี่มีไหมพี่นิว
พี่ลองด้วยนะ
มีมีหอนี่อันนี้แหละที่อยู่ที่พี่หลัก
ตายเหี้ย
ไม่เห็นว่ะผมไม่เห็นว่ะ
มันนอนมันนอนมันนอน
มันยิงกูจากหอคอยแม่หอคอยขวาสุดอ่ะ
มันนอนมันนอน
ยิงอยู่นะหอคอยขวาสุดอ่ะยิงแต่มัน
กูกล้าตายกูกล้าตาย
มันอยู่ชั้นไหนพี่
บนสุดบนสุดเห็นปะพี่ยิงนอนนอนนอนมันนอนไม่มี Barrett นี่ยิงทะลุได้นะเนี่ยนั่นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
หอคอยไหนเต้ย
หอคอยขวาสุด
เลือดออกเลือดออกเหมือนเลือดกระเด็นติดเหมือนโดนอ่ะขาโผล่มา
เลือดกระเด็น
ขยับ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 
เลือดหยดเลือดหยดเลือดไหลเลือดไหลมันเลือดไหลตกลงมาเลือดหยดลงมา
เฮ้ยอย่าทิ้งแพงที่แพงมีระเบิด
เฮ้ย
พี่เจอยังพี่เจอศพยัง
เจอแล้วเจอแล้วกำลังมา search กำลังคานไป search
พี่พี่อ้อมพี่อ้อมมาตรงนี้เลยพี่ตรงนี้อ๋อคานไป search อยู่ใช่ไหม
ใช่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 โอ้โหแม่งโล่งที่เผง
เต้ยยิงล่อหน่อยเต้ย
ถ้ามันล็อกกลับมาที่เดิมนี่โดนเลยเนี่ย
อืม
พี่มันมีหอคอยมุมซ้ายอ่ะเออบอกไงดีวะ
สองใช่ไหม
หอคอยมุมอ่ะหอคอยมุมอ่ะที่ออกมาจากกำแพงซ้ายสุดอ่ะ
เพื่อนยิงใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
มันยิง
มันยิงมาทางดีมันยิงมาทางดี
คือผม
ดีระวังก่อนดีระวังก่อน
เฮ้ยมันโดนมันโดน
พี่ได้ละพี่ฉีกก่อน
โดนไหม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 
โดนโดนเลือดสาดเมื่อกี้
โอเค
แม่งล็อกเลยอะ
เราคนข้างหลังผมตายแล้วเหรอ
โดนใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่โดนพี่เลือดสาดเลย
มันไกลจัดเลยว่ะแต่ถ้าเนี่ยถ้ามี snipe พี่พี่นิวตรงเนี้ย
น่าจะมาได้ได้พี่ไปละพี่กำลังไปได้ได้
ต้นต้นผมเล่นได้หมดเลยทั้งหอคอยนี้ทั้งหอคอยนู้นทั้งคาบินได้หมดเลย
มาละมาละมาละ
มันล็อกตรงดีอยู่นะคนหนึ่ง
กูกล้าไม่เจอว่ะ
โอเคพี่สวมเลยพี่ผมถอนละ
หอคอยขวานี่มีตัวไหม
หอคอยขวาพี่ยิงไอ้แจ็คตายไปแล้วแต่ไม่รู้มันเติมยังนะ
พี่เอียงซ้ายพี่ยิงหอคอยซ้ายได้พี่เอียงขวาพี่ยิงหอคอยขวาได้
ตอนนี้พี่เห็นตัวละ
แต่ระวังนะพี่ระวังคาบินคือพยายามโฉบเล็ง
อุ้ยตายเชี่ยสะดุ้งเลย
พี่
อุ้ยผมตายไอ้เหี้ยผมอยู่หลังต้นไม้นั่นน่ะ
มันมีต้นไม้ทิพย์หรือบอก
เฮ้ยแต่อยู่ไกลมากเลยนะ
เฮ้ยผมไกลมากเลย
ก็มันตัดสร้างบ้านไงเพื่อน
ไม่
มองแทบไม่เห็นเลยนะมองแทบไม่เห็นเลยนะบ้าน
มองไม่เห็นบ้านมันเลยตรงกู
มองไม่เห็นบ้านนะผมใช้กล้องของทางไกลยังเห็นแค่กระจิ๋งนึงอ่ะ
ตายตายจัดตายจัดตาย
ตั้ง shelter ยัง
ไม่มีเสียงเลยใช่ไหม
ไม่มี
ธนูเปล่าวะ
โดนตะปูวะไม่หรือตะปูเปล่า
ไอ้ไอ้นี่คนยิงอ่ามันไม่มันมันขึ้นว่า power up แต่มันไม่มีเสียง
โอ้ยิงไกลจัดเลยนะ
จัดตายนะพี่จัดตายละ
ศพพี่อยู่ตรงนั้นใช่ปะเอ้ยมันยิงมามันยิงมามันยิงมา
พี่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนจุดเลยพี่เปลี่ยนจุดเลยถ้ายิงมาแต่ไม่โดนเปลี่ยนจุดเลย
เหมือนยิงอยู่ชั้นสองเว้ยไม่ได้ยิง
เข้าไปเอาของไง
แม่นเกินไอ้เหี้ย
ศพพี่อยู่ตรงไหนตรงกุนทีด้าใช่ปะ
อันนี้ศพผมพี่ศพพี่อยู่ทางขวาทางนู้นนะพี่
ไม่ใช่บั๊กศพไปแล้วปะมองไม่เห็นเลย
เป็นไปได้พี่เอาพี่ผมมีปืนพกให้แม็กเดียวเท่านั้น
มีป่ะเจอป่ะ
พี่ต้องกลับไปเอาปืนที่บ้าน
ผมต้อง
ไม่พี่ผมมีปืนพกอยู่ในตัวอยู่พี่เอาไปป้องกันตัวพี่เผื่อยิงผียิงอะไร
อะไรนะกิม
ไม่เดี๋ยวผมวิ่งกลับไปเอาอันนี้ก่อน
รอกลับไปตรงบ้านแคมป์ได้พี่นิวเดี๋ยวติดปืนไปให้ครับ
โอเคโอเค
เอ่อฟรานซิสโกมาแล้วใช่ไหม
ในกล่องกล่องที่ในบ้านมีไอ้เนี่ย Barrett เอามาเลยได้ไหม
ผมเปิดประตูรอแล้ว
พี่จะได้ส่องไกลๆเลยอุ้ยเชี่ยซอมบี้
อ่ะดูซิว่าเราจะผ่านสักกี่คืน
ยิงนะพี่ยิงซอมบี้
โอเคโอเค
เตอร์อยู่ไหน
โอ้อยู่จุดเกิดกำลังวิ่งไปเหยียบหนามไอ้สัตว์เอ้ย
เออวิ่งมาหาพี่พี่มียาอยู่
พี่มันตอนนี้ fame point ไม่มี top เลยนะ
สองร้อยสามร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยประมาณนี้
ประมาณนั้นแหละ
กูกูยิงเช็คนะ
สองสองสองทีนี่จบแล้วสองสามทีนี่จบแล้วมันจบแล้ว
กูยิงเช็คนะกูยิงเช็คนะ
อ๋อกางเกงส้มวิ่งมาหน้าบ้านครับ
ยิงเลยครับ
ตำแหน่งหัวเห็นเหรอ
มันอ่าเห็นเห็นมันเหมือนว่าวิ่งล่อสองคนเลยนะ
มันจะดูจุดสไนเหรอ
ใช่ครับใช่ถูกต้องถูกต้องแต่ผมไม่ได้เปิดจุดไป
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดดูดูเฉยๆพอ
ไอ้กายกายจะไปอย่างเดียวเลยกาย
ศพศพนี้ศพใครเนี่ย
ไม่ถ้ากายอยากโถมอ่ะกายแวะมาเอากายแวะมาเอาลูกซองกับไอโอมก็ได้นะ
ได้พี่ได้
กายระวังทางเนี้ยต้นไม้บักมันเยอะต้นไม้มันไม่ได้ช่วยเลยนะบางทีอ่ะ
โอมไอออมขยับได้อีกไหมอ่ะ
เนี่ยไงตาย
ระเบิดระเบิด
มันมีระเบิดกูบอกว่ามีระเบิดตรงตรงที่กำแพงอ่ะอย่าวิ่งอย่าวิ่งที่กำแพงมาก
ไม่ทันละ
ระเบิดถือว่าเคลียร์ระเบิดมันต้องชี้กำแพงดิเพื่อนตอนเนี้ย
งั้นโดนยิง
พี่อยู่ข้างหลังนะ
ไอ้ตอนนี้ใครอยู่ชิดกำแพงครับ
ผมเองพี่ถ้าแก้ผ้าตัวผู้หญิงอุ้ยโอ้ยเยี่ยมเป็นอีกแล้ว
ถ้าเกิดเสื้อดำผมนะกางเกงดาวอ่ะ
ใคร
ลายดาว
ดีอยู่ริมกำแพงนะ
ไม่งั้นมันก็ไม่โผล่มาสักทีนะ
อุ้ยเมื่อกี้เห็นชุดชุด camouflage จากทางขวาเข้าไปใน cabin นะใส่ camouflage camouflage ขาว
อยู่ไหน cabin ไหนพี่
cabin อ่าบนอันบนสุดครับอันบน
มายิงผมว่ามายิงผมว่า
ตรงไหนครับ
cabin บนสุด
มันนี่คือตัวในหรือตัวนอก
ตัวในตัวใน
พี่คือบนหลังคาเลยเหรอ
ถอดเสื้อหมวกดำนี่เพื่อนเราใช่ปะ
มี
ไม่มี scope อ่ะไม่มี
ไม่มีแล้วกูจะซูมได้ไง
พี่งัด scope ออกไหมผมก่อน
อะไรวะเนี่ย อ่ะ
มีคนใส่เสื้อสีเหลืองวิ่งลงบ้านมานะลง cabin มาทางขวาไปทางขวา
อ่ะเห็นละ
คุณนิวอยู่ตรงไหนวะคุณนิวมองเห็นไหม
พี่มากลางแล้วพี่มากลางแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
พี่ผมเจ็บจัดเลยวะทางขวา
เชื่อแต่มันยิงไม่ได้อะคือแม่งกระโดดลงฟึ๊บแป๊บเดียวเอง
เออเดี๋ยว
ยิงไม่ทัน
ผมกำลังวิ่งไปหาคุณ
แต่อาจจะวิ่งกลับ
พี่บวก
ก็ได้กันสิบกว่าเลยเหรอ
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกไอ้เบนซ์ยี่สิบเจ็ดบวกไอ้แจ็ค
โอ้โหไม่โดน
ใครยิง
พี่พี่ยิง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 กระโดดเข้า cabin มันโดดเข้า cabin บน
คานะครับผมแปลกรอดีกว่ากู
ใครยิง
ยิงพี่ตายพี่จัดบวกสิบเอ็ด
เฮ้ย
หอคอยซ้าย
อยู่บนหอคอยเหรอโอ้โหเห็นละหัวโผล่ออกมาไอ้เหี้ยอันนี้คือยิงทะลุเหรอ
ใช่พี่
สุดยอดสุดยอด
ขามันขาเลยออกมา
เอา Barrett เหรอ
ใช่พี่
สวย
พี่เมฟยิงหอคอยหน้าผมได้ไหม
ไม่เห็นตัวแล้ว
ใครวิ่งมาตายคูก้าตายกลางหลังเดี๋ยวสิบเจ็ด
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ตรงพี่เลยที่ชื่อพี่เลย
อ่าเดี๋ยวผมไปเก็บศพได้ปะ
ได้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 มันใส่เสื้อขาวกางเกงส้ม
มันกลับมาเก็บศพเหมือนกันหรือเปล่าวะ
มันจะวิ่งเข้าบ้านมันจะวิ่งเข้าบ้าน
อาคิม
เหลืองแล้วพี่
เกี่ยวตายซ้ายสุดเลย
มันของเก่า
ซ้าย ซ้ายสุดเลย
ขึ้นมาเก็บของก่อน
ใครใครตายนะ
ไอ้ เค วาย โอ ครับ
โอเค
หกสิบสี่ fame point มันมัน
ไอตัวแต้มเยอะเริ่มน้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
เหลือเมื่อกี้มันร้อยสี่สิบมันโดนไปสิบสี่มันจะเหลืออยู่มาร้อยสามร้อยยี่สิบนิดๆแล้วเกิดอีกห้าสิบถ้าถ้ารอบหน้ามันตายมันเกิดไม่ได้แล้วนะเตียงอ่ะ
พอเข้าบ้านปุ๊บแหลกเลยครับน้อง
เพราะบ้านเรา
มันซ่อมอะไรอยู่
เปิดประตูคนเปิดประตูตรงตรงตรงไป
กำลังดูกำลังดูเหี้ยเฮ้ยมองไม่เห็นอีกแม่ง
เก็บศพมันเก็บศพมันเก็บศพ
มีคนเปิดประตูอีกตัวนึง
อ้าว wake up มีกับดักซะด้วยเอื้อตายเลย
ใครวิ่งกับกูแล้ววะ
ตาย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 
สวย
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ใครใครตาย
โอ้ถึงโรงงานนรกแล้วได้บ้านแล้ว
ตาย
เฮ้ยผม
พี่ไม่เห็นคิมกับคิมกับเต้ยแล้วอะเต้ยกับคิมอยู่เปล่า
อยู่อยู่
เฮ้ยพี่ผมค้างผมค้างผมค้าง
มันมันมันมองเห็นป่ะตรงนั้นอะมุมผมมอง
หมดตาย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 หมดสองตัว
สวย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 เลย
ตอนนี้ต้องเอาปืนไปช่วยเขาตรงข้างหน้าแล้วครับจะอยู่จะอยู่ตรงผมเลย
ผมมองอะไรไม่เห็นเลย
เปิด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 
โอ้ยจัดจริงผมวะ
กิมยังไง
ผมเจ็บขาแป๊บนึงโอ้โหผมมันยิงหัวผมจัดจัดจัดยิงผม
ข้างนอกใครอยู่ข้างนอกกำแพง
ครบดีหน่อยครบดีหน่อยดีอยู่โอ้โห เย้ยยิงไม่ทัน
ตรงนี้แหละมีแค่นี้แหละ
สไนเปอร์ล็อกประตูกลางที่มันจะออกมายิงเพื่อนเราได้หนึ่งคนแล้วก็ล็อกประตูที่เพื่อนกำลังจะยิงประตูอะตรงประตูแตกหนึ่งคนแค่นั้นพอที่เหลือก็ยัดเลยเห็นยากเลย
ไอ้ผีผีผีวิ่งตาม
ไม่เป็นไรผมเกียร์เองผมเกียร์เองไปไปเถอะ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 เอง
มึงบอกกูว่าระเบิดอยู่ไหนเดี๋ยวกูเอง
หน้าประตู
ถ้าเกิดตรงประตูแตกเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้ายโอเคได้
ปาแฟร์มันปาแฟร์
มันไม่ได้อยู่มันมันอยู่นอกสุดพี่อยู่นอกสุดเลย
นอกสุดของไหน
มึงป่าได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ
เอ่อประตูประตูประตูแรก
ซ้าย
ที่ไม่ใช่กำแพงแตกอะ
ประตูซ้าย
อะไรนะพี่ฝั่งฝั่งซ้ายครับพี่เขาขับเดี๋ยวฟ้า
จอดจอดจอดไปไหนอะ
อ๋อคือ
จอดหินได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่รั้วที่แตกแต่คือรั้วนอกสุดใช่ไหม
จอดหินจอดหินจอดหิน
เอาไว้
มันเป็นประตูพี่
เอาไว้นอนดักเอาไว้นอนดัก
อ๋อคือคือไม่ใช่ไม่ใช่ชั้นสองใช่ไหม
ไอ้คิม
เอาออกใช่ไหม
คิมมันติดหินเอ้ยมันติดกำแพงมันไม่ได้เป็นล็อกโล่งขนาดนั้นพี่ไปต่อมาแล้ว
นอนดูมาแล้วใช่ไหม
นอนดูแล้วมันไม่ได้เป็นกำแพงโล่งมันไม่ได้ตรงกัน
มันนอนดักไม่ได้พี่แบบเปิด
ไม่ได้
คือไม่เห็น
ไม่ได้ไม่เห็นเฮ้ยผมขอไปเล่นตรงนี้ดีกว่า
หอคอยเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมเล่น
คือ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 ไอการที่จะยิงลูกซองเข้าไปเนี่ยเมื่อกำแพงมันแตกมันต้องดูด้วยนะว่าสามารถดันเข้าไปอีกไหมอีกรอบหนึ่งที่ไปวาง ซี โฟ อ่ะดูพื้นที่เลยนะ
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยคนยิงลูกซองอ่ะเดี๋ยวกูถอนมาเป็นคนโค้ชอีกคนหนึ่งเป็นห้าคนเออไอ้ไม่วางดิ
ศพผมพี่ดิ
อะไรไม่ได้เลยวะ
ตอนเนี้ยอาร์มอาร์มอาร์มเร็วอาร์ม
เอานะเอานะ
วิ่ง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 
ออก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 
ไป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 
โอ้ยเฮียโดนกับดักไอสัตว์
ยัดยัด
แหลกแหลก
เออแหลกมาก
แหลกมาก
เฮ้ยมีคนมีคนลอยอยู่ข้างบนฟ้าคนนึงของมันเหรอ บนตายน่าจะตายแหละน่าจะมีตายปะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
แหลกค้างค้างค้างเก็บของไม่ได้
มามาเราไปเร็ว
เออกูตามอยู่เมฆมีระเบิด
กำลัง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 ไอ้เหี้ย
อ๋อถ้าผมขยับไปผมมองไม่เห็นนะมุมประตูอ่ะผมบอกก่อนนะ
ว่ามันแหลกบั๊กอะไรวะเนี่ย
ขาเจ็บกูขาเจ็บ
เอากูโดนยิงตรงไหนวะ
โอ้ยไม่แหลก
โหยังแหลก
เมฆ
เข้าเข้ามา
ตายตายหนึ่งคิดข้อแจ็คบวกบวกแปด
ไอ้ไอ้ก็ไอ้โอมไปไอ้โอมตามไปเร็วเร็ววิ่ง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 ดูระเบิดด้วยโอม
คือตอนนี้ผมได้ของที่ตกข้างนอกแล้วพี่
ได้ได้ Barrett มาไหม
ไม่เห็นพี่เห็นแต่แม็กเก็บโฟเต็ม ระเบิดหรือว่า
หมดแล้วนะลูก Barrett
เออไอ Barrett ที่ผมรับต่อจาก วี ที มามีทั้งหมดเจ็ดนัดนะ
เฮ้ย
ผมเอากระสุนไปหนึ่ง
ใครยิงวะ
ผมตาย ผม
อยู่ tower tower กลาง tower กลางอยู่ข้างบนระวังนะ
tower ตายเหรอ
เออพี่ผม wake up ได้
เฮ้ยมันมาเพิ่ม มันมีตัวมาเพิ่มละ
นี่
อีเทอร์นอลเหรอ
อีเทอรอนมาละอีเทอรอน
โอเคโอเค
พี่เพิ่งพี่เอาของขึ้นรถก่อนเพิ่ง
ปวดหัวเลย
กูแหลก
ดู
ทนายเรายิงใช่ไหม
ใช่พี่ยิง ให้มันไม่กล้าออก
แต่ถ้ามึงจะมาดันแบบไม่มี fame point อย่างเงี้ยมีแต่ปืนเนี่ยมีค่าเท่าเก่า
ได้
เอาไง
ตีมาถ้าจะถ้าจะบุกต่อมึงต้องรี
โหวตดิโหวตเลย
อืม
จะต่อหรือจะกลับ
ก็ถ้าจะบุกกัน
ประชาธิปไตย
อยู่แล้ว
ประชาธิปไตย
เดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดแจงกันอีกทีนึง
ผมอยู่ตรงตรงกังหันวะพี่ออมกังหันลม
อะไรวะ
อยู่แซนสาม
ผมว่าต้องรี
เอางี้ไหมให้พี่รีก่อนไหม
ฮะ
แล้วยังไง